จากใจเลยนะ สุดๆกินได้เรื่อย
ไม่เคยเจอแป้งแบบเนี้ย เพราะมันนัวเนียมากเล็บคือไม่หยุดแล้วอะ สวัสดีครับคุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับพี่ครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับพี่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับพี่ครับ
ชื่อหนำเลียบครับ
รัชพลเทียมพนิโลกครับ
วันนี้เราพาแบบว่าเบื้องหลังมาหลายคนเพราะเนื่องจากว่าที่นี่เป็นแบบตัวตึงย่านปทุมก็ว่าได้ของกินเยอะมากคนเยอะมากหาที่จอดรถจะย่านหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าปทุมธานีเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในมีอะไรกินบ้างมีทั้งของที่เรา research มาแล้วและของที่เราแบบยังไม่ research เห็นอะไรอยากกินเราก็จะไปกินกัน
ได้ครับ
ได้เพราะว่ารู้สึกว่าเรียบนี่คืออดข้างแต่เมื่อวานปะ
ใช่ครับจริงๆอดมาแล้วอาทิตย์หนึ่ง
ได้เดี๋ยวเราจะไป กินด้วยกันนะครับ ก็มาถึงเจ้าแรกนะฮะกุ้ยช่ายเจ๊มนเนาะ จับดูยังแบบร้อนอยู่เลยจ้ะ
ใช่ใช่อุ่นๆเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลย
ใช่3 กล่อง 100เองนี่ เดี๋ยวนะช้อนอีกอันไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
โอเค นี่เล่นมุกใช่ไหมเนี่ย มาเดี๋ยวเราชิมแบบไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนเนาะอ่ะเรียบชอบใส่ไหนมีหน่อไม้เผือกกุ้ยช่ายต้องกุ้ยช่ายปะ
ต้องกุ้ยช่ายอยู่แล้ว
มา โอ้โหแป้งหนึบมากและแป้งบางใสมาก ขออนุญาตกินแบบใส่น้ำซอสแล้วนะ
ได้ลองความแตกต่าง
อ่ะ
แต่คำเขาใหญ่มากเขาใช้ชิ้นใหญ่มากเลยอะ
กุ้ยช่ายคือแน่นๆ แล้วแบบ
คำมันใหญ่ คำมันใหญ่มากเลยอะแบบไอ้เขาใหญ่มากแบบใหญ่
น้ำซีอิ๊วมันแบบรสไม่จัดมากนะกลมๆกินง่ายอ่ะ แอบกินไส้หน่อไม้ต่อ ก็คือกล่องนี้ไม่แบ่งใครนะทีมงานหลังกล้องก็คือน้ำลายหกก็ไม่สนใจแล้วมาดี
ให้ในสัมผัสที่แตกต่าง
แทนเผือกต่อ เผือกเขาเต็มๆนะเฮ้ยแต่เผือกมันจะมีแบบถั่วลิสงข้างในด้วย
ตั้งนั่นอ่ะทุกไส้เลย
ไส้แน่นแป้งบางอร่อยทุกไส้แล้วที่เซอร์ไพรส์คือหน่อไม้อร่อยกว่าที่คาดเยอะแล้วไส้เผือกอ่ะมีถั่วลิสงกรุบๆข้างในด้วย กุ้ยช่ายเจ๊มนดีจริงๆเดี๋ยวขอพักกล้องก่อนเพราะหลังกล้องตอนนี้น้ำลายหกเต็มพื้นแล้ว ตอนนี้นะครับอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณทองสุกนะ ก็ สั่งไปละ เดี๋ยวมาชิมกันว่าดีจริงไหมแต่นี้คือคนแน่นร้านมากแน่นจริงๆนี่สั่งเล็กต้มยำเนาะ คือกินต้มยำต้องเป็นเล็กป้าไซส์กระปุกกระปิบนะถ้ากินปกติคิดว่าชามเดียวไม่อิ่ม แต่ก็ดีแหละก็น่ารักดีก็แบบหมอบกันได้กินหลายๆร้านใช่ไหม อ่ะชิมหมูก่อน เฮ้ย หมูมีความนุ่มนะแต่ยังให้เคี้ยวอยู่ เดี๋ยวชิมน้ำลอง เป็นต้มยำที่เปรี้ยวน้ำส้มนำเว้ยแต่ก็มีความหวานตามมาไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดขนาดนั้นเป็นต้มยำที่กินง่ายแล้วก็มีความร้อนพริกขั่วนิดนึง
จากใจเลยนะ สุดๆมันดีกว่านี้สำหรับผมอะ
เอาชอบเล็กยำแห้งมากกว่าหรอ
ใช่รสชาติมัน
มันเข้มข้นกว่าไม่มีน้ำซุปเนาะถ้าใครชอบรสจัดหน่อยก็อาจจะไปทางเล็กยำแห้งแต่ถ้าใครอยากกินแบบต้มยำโบราณแบบเราก็เราว่าต้มยำน้ำก็อร่อยเพียงแต่ว่าอาจจะหวานนำน้อยกว่าหลายๆเจ้าที่เคยกินมา
เข้มข้นกว่า
ได้เดี๋ยวให้เลียบเติมพลังแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ร้านต่อไป ตอนนี้อยู่หน้าร้านขนมบิน
ขนมบ้าบิน
ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านขนมบ้าบิ่นวัดศาลเจ้านี่คือพี่ยุ่งนะฮะดาราลอนดอนนะยังจำได้อยู่เนาะก็พี่ยุ่งบอกว่าน่ากินมากแล้วพี่ยุ่งก็พาเรามา บอกเลยว่าถ้าอยากซ้อมตกนรกให้เอาเข้าปากทันทีอย่าเป่า
ให้ดูก่อน
แต่หอมหอมเลยอ่ะ มันเป็นบ้าบิ่นแบบโบราณจริงๆอ่ะที่เป็นมะพร้าวขูดอ่ะมันไม่ได้เป็นมะพร้าวอ่อนชิ้นใหญ่
ขอ หยบนิดนึง
ร้อน
โอ้ยข้างนอกกรอบ
ข้างนอกกรอบจริง แล้วหอม คือมันร้อนๆอ่ะแป้งมันจะมีความแบบเหลวตัวหน่อยๆ
ข้างในยังหนึบแต่ข้างนอกกรอบมาก
ข้างนอกเหรอ
แล้วก็หอมมะพร้าวมะพร้าวเยอะด้วยข้างใน
มันคือ
อร่อย
แป้งอย่างเงี้ยกลิ่นมะพร้าวก็หอมแล้วอ่ะแต่ร้อนมันเกิดมือฉันจะร้อน
ร้อนมากนะ
ใครชอบบ้าบิ่นแบบโบราณนะไม่ใช่แบบมะพร้าวอ่อนยุคปัจจุบันอ่ะ ต้องแวะ กำลังดีมาก
มันเพราะมันจะเป็นข้าวเหนียวกับมะพร้าวอ่ะแยกออกจากกันแล้วจะกัดเจออะไรถ้าเป็นข้าวเหนียวก็จะหนึบๆมันๆแต่ถ้าเจอมะพร้าวก็จะหอมๆหวานๆแต่ชอบตรงที่ข้างนอกมันกรอบดี
อืม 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 หอมมาก นี่คือร้านป้าป่องกุ้งทอดปูทอดซึ่ง พี่ยุ่งบอกว่าเห็นปูทอดน่ากินมากพอเดินกันมาทีปูหมดแล้วจ้ะ เหลือแต่กุ้งอ่ะเลยกุ้งก็กินกุ้งอ่ะ
ดีนะถ้าอยากกินกุ้งด้วยกุ้งก็จะหมดด้วย
นี่ร้อนร้อนจริงๆร้อน แป้งกรอบ
อืม
เปลือกกุ้งมันกรอบ
กรอบๆเลยเพราะเพิ่งทอดเมื่อกี้ ทอดสดๆเลย
แป้งกรอบเบาแล้วเจอแบบเปลือกกุ้งเนื้อกุ้งมันเฮ้ยรสกำลังดีมาก
เพลินๆเป็นเพลินๆอร่อย
แล้วมันชูความแบบความเค็มๆของกุ้งอ่ะร้านนี้ก็ดีดีไหมนี่แหละ
ใช่ครับแล้วก็ แป้งเขาไม่ได้ผสมอะไรมากเนอะรสชาติมันจะแบบว่ากินได้เรื่อยๆไม่แบบไม่เค็มไม่อะไรขนาดนั้น
เน้นแบบกรอบฟูเบาใช่ไหมกรอบฟูเบา
ใช่
ได้เดี๋ยวหลังกล้องน้ำลายหกแล้วส่งหลังกล้องก่อน นี่คือร้านขนมครกแม่บุรัน อ่ะ
แต่เห็นว่ารูปทรงจะมีความแตกต่างจากปกติเนาะ
มีความจานบินเฮ้ยแป้งคือกรอบบางมาก เบาเป็นขนมครกที่แป้งไม่เหมือนใครเว้ย
ใช่
คือเป็นแป้งสูตรเฉพาะของเขาอะไม่เคยเจอแป้งแบบเนี้ยมันไม่ใช่แป้งขนมครกปกติอะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน
มันได้ทั้งเนื้อสัมผัสทั้งกรอบทั้งนุ่มอ่ะ
กรอบเบาอะ
ใช่แล้วมีไส้ของมันที่แบบ เน้นๆอร่อยขออีก
แต่แม่บุรันเองมีขนมกล่องแม่ขีดด้วยนะฮะ
นี่เมื่อกี้เห็นแล้วอยากกินมากอยากรู้มันคืออะไร
10 ชิ้น70 บาทอันนั้นนะ19 ชิ้น35 บาท
อืม
อ่ะหยิบแล้วกันเอาไส้ไหนไม่รู้มั่วๆปนๆกัน
นี่เห็นสีส้มๆอยากกินไส้นี้
นั่นเป็นคัสตาร์ดไข่อันนั้น
ฮะ
นี่ขนมกล่องไม่ขีดแต่แบบ ละลิกละลิกนะ
อืม
ของนั้นสังขยาใบเตย
อืม นุ่ม
นุ่ม แล้วไส้ไม่หวานมาก
อืม
อันนี้ชาไทย นี่นมสดมั้ง้
โอ อืม อร่อย
เล็บคือไม่หยุดแล้วอะ ได้เดี๋ยวส่งหลังกล้องก่อนที่มันจะหมด
ไม่งั้นหมด
โห ยังร้อนอยู่เลยฮะ คุณหวานปั้น10ไส้ปลา300 กรัม90 บาท อ่ะบังคับกินยังร้อนร้อนจริง
ขอบคุณครับ อุ่นๆเลย
ไม่เคยเจอปั้น10ที่ร้อนอย่างนี้มาก่อน
อร่อย
ลูกกินเพลิน
ใช่
คือแป้งข้างนอกกรอบเบา ข้างในมีกลิ่นพริกไทยขึ้นมานิดนึง
อืม ปกติผมไม่ค่อยได้กินนะแต่ผมรู้สึกว่ากินแล้วอร่อยดีเออกินได้เรื่อย
เจ้านี้ก็อร่อย หยุดไม่ได้ว่ะ
ๆถ้าไม่หยุดเดี๋ยวจะหมดอีกแล้วนะ
หยุดเองก่อน
ปลากิม
อ๋อแล้วตัวนี้คือไข่เต่า
ตัวนี้จะเรียกว่าตัวไข่เต่าครับเหนือตอนกลางจะเรียกว่าผัวเมีย
บอกก่อนว่าตลาดนี้ตัวตึงของกินเยอะมาก
ใช่
และอร่อยทุกร้านที่ชิม แต่เนี้ยต้องเข้าใจนะว่าท้องเราอ่ะเริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยขออนุญาตมาหยุดร้านไทยร้านนี้ร้านชื่อว่าร้านปลากริมไข่เต่า
ระ
คือเราอ่ะพื้นเพคนใต้เราเคยได้ยินชื่อปลากริมไข่เต่ามาแต่ไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตตัวแป้งปลากริมเนี้ย
อืม
ตัวแป้งอ่ะกวนกับน้ำตาลโตนดจะเรียกปลากริมส่วนตัวแป้งที่กวนกับกะทิจะเรียกว่าไข่เต่า
เรียกว่าไข่เต่า
เขาเลยเรียกปลากริมไข่เต่าเป็นสอง layer และต้องกินพร้อมกันโดยการคลุกใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมพิเศษนะครับต้องรีบทานให้หมดนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไข่เต่าฟักเป็นลูกเต่าได้นะครับ
โอ้โห
มีความพิเศษจริงๆพิเศษจริง
ใส่เอฟเฟกต์ด้วยตึกโป๊ะเลย
มันจะไปฟักในท้องเรานี่แหละตอนนี้
ๆใช่ใช่
20 บาทเองอ่ะ
10 บาทเท่านั้นครับ
เนี่ยมันจะมีแบบสองสีคือสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลที่มันคลุก อ่ะ
เอาละ
มันจะลำบากนิดนึงเพราะว่า
มันมีความ
ความ หนึบเนิดแล้วก็มัน
หนึบหนืด
จะร่วงด้วย
ใช่
ขออนุญาตนะ เลอะเทอะมากเรียกชิมแล้วเราจะมาคุยกันว่าคุณคิดว่าอย่างไร
ทั้งหวานทั้งเค็มอร่อยต้องขอเติมอีก
คืออย่างเงี้ย กินปุ๊บนะ รสชาติขอโทษนะพี่แบบรสชาติตีกันในปากแบบสุดมากหอมควันเทียนขึ้นมาเลยแต่ไม่ได้ฉุนขึ้นมาสักพักความเค็มกะทิเข้ามาตัด
ใช่
แล้วมันก็นัวเนียนัวเนียนัวเนียเหมือนที่พี่เขาบอกอะภาคอะไรภาคเหนือตอนล่างเนี่ย
ใช่ครับจะเรียกขนมผัวเมีย
ขนมผัวเมียสมควรใช่ไหมผัวเมียเพราะมันนัวเนียมาก
พอผสมกันแล้วเข้ากันได้ดี
แล้วตัวแป้งเขาอะ ไม่แข็งไม่เป็นไต ก็เคี้ยวไม่เละเคี้ยวง่าย ใช่แล้วก็แบบ
นุ่ม
คือ เห็นตอนที่กลัวน้ำตาลโตนดนะคิดว่ามันจะหวานแหลมนะ ความหวานเนี้ยมันไม่ได้หวานมากเลยอะแล้วพอเจอกะทิเค็มอีกอะ มันพอดีมาก เกิดมาครั้งแรกกินไปกินไข่เต่าสุกเป็นขนมที่แบบแปลกดีสมชื่อผัวเมียมากเลยนัวเนียของจริงนัวเนียมาก
มันแยกกันมาแต่ผสมกันมันเข้ากันได้ดี
ดีมากในตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้ายังมีของกินอีกมากมายให้เรากินกันใครมาที่นี่จะกินตามเราหรือว่าจะไปกินร้านอื่นๆแล้วร้านไหนดีบ้างคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับ
ครับผมจะรออ่าน
แล้วเลียบเป็นไงฮะกินวันนี้ประสบการณ์การกินที่นี่ถือว่าของกินตัวตึงปะ
ใช่เรียกว่ากินจนจุกเลยเพราะว่ากิน เดินไปทุกร้านกินทุกร้าน
ขอบคุณเลียบมากที่มาเป็นแขกรับเชิญวันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝาก Eat Around Bryan ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram แล้วก็ TikTok ครับ EP หน้า Bryan จะพาคุณไปกินอะไรที่ไหนอย่างไรกับใครฝากตามด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ